เจอพ่อหรือยัง
อ้าว
เขาว่าแม่
หน้าเหมือนกันเลย
ฝาแฝดหนูนี่นี่
เออ
แฝดแท้ๆอันนั้นแฝดปลอม
ว่าดีแท้
แฝดป้อม
แต่ตัวแฝดป้อมผมดิ
เฮ้ยเฮ้ย
พอตกใจหมด ว่าจะเห็นมันโพดไปรูปหมู่บ้านนี่
นี่บอพูดอันนี้บอรูปอันนี้บอต้นอันนี้บอ
โอ้ปากกสี
เพิ่นว่าลาอยู่อีผากแหดเหนียวเพิ่นว่า
สีกัน แหดเหนียวนั่นแหดเหนียว
แหดเหนียวว่าฉันขายหนาขายตายให้เขาอุตส่าห์แบบโปรโมทเจ้าของแบบสิได้มีผู้บอกผู้บ่าวเขามาให้ตรงให้ตีบ
โอ้ย อัน
เออ
สุดเดี๋ยว
ว่าเขาแหดเหนียวเขากันนี้เบิดนั่นตัว
สุดก็ว่า สุดก็สิว่าเจ้าของงานซะเนาะกูแน่ไปนึกว่า
มันก็แน่อยู่แล้วสิ
กูนึกว่าผ่าปูโตะอีผากมึงเอ้ย
ป้า
ก็แสดงว่าเขางามแห้ง
แต่เขาใส่ชุด
อืม
เออกี้เผา
เออ นึกว่าผ่าปูโตะสิมากีเผากีดากอิหยังอีก นะสุดน่ะกีเผาอยู่แต่ว่านาน่ะ
แสดงว่าเขางามเลยนี่เขางาม
นาคืออึ่งเผานี่
เขางามเห็นบอกเขางามเห็นบอกเขาสวยสวยคือเอิง
เลยคือ
มีแต่คนโง่เท่านั้นเอามึงหัน
เอา
เอา
เอาคอยคือบ่ฉลาดมาที่เดียว
เอา
โอ้ยอยู่ซื่อๆก็ถึง
เอออยู่ซื่อๆก็ถือได้
มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละอยู่กับมึงกูบอกให้
เดี๋ยวอย่าง สิบอกว่าท่านมื้อนี้หนูซื้อลอตเตอรี่แล้ว4ใบถ้าหนูรวยหนูสิเลี้ยงหมดเลยนี่ล่ะกลุ่มนี่ล่ะ
เลี้ยงเจ้าของก่อน
บ่จำเป็น
ซื้อไว้เด้อ
ช่วงนี้
ลวงเรียกเฉพาะมันกลุ่มก่อนบ่จำเป็น
งั้นมึงบ่ถือกูสิเลี้ยงมึงมาดิ
เออเดี๋ยว
ผู้ว่าแหลกนะมาแต่ใส แหลกว่าแต่หัวควายบอกว่าไหน
คือว่าเหล็กมันหัวคุย มันจะใส่มาใส่
ปลัดคิก
โอ้ย
แหลกว่าจับ
เต็มเต็มเลยหัน
เดี๋ยว
แหลกประลัดคิก
มันเก็บกดเด้
จะมันได้พอได้คักเนาะ
เออ
มันบ่เคยพอจักเทื่อ
ได้พอเนาะ
เพราะว่าที่อยู่นำกับซ้ำนี่แหม
ว่าเดี๋ยวบ่
มัน
มีการงอหลัง
แม่น
อ้าว
มันเด้
โอ้ยเนาะ
เอา <laughs> ที่อยู่นำกับพ่อแต่ได้เหี่ยว เอา ยามหนาวอาจารย์บาดนี่เหี่ยว แล่นหาแหนบเด้
เอาไม่อย่าง
ดึงออกเด้
บ่
มันหดเข้าไป เออ
บ่ ลบในลบในคือหัวเตา
ลบใน
มันบ่แม่นกาไว้พ่อบ่แม่นกาไว้
หัวเตาเห็นเตาบ่
ไม่ได้พอมันเป็นติงเนื้อ
หาแหนบดึงออกว่าสั่นดึงเอา
เลขอิหยังอยู่ปลาคิ
ยามหนาวแหม
104
เอาก็เห็น
104มันบ่มีหลังและ704แผ่น
เลขรถเลขรถ
ได้เลขรถนำมันก็ตรงกับรถเด้
แม่นเลขรถพร้อม
สรุปแล้วซื้อเลขโคเออซื้อเลขปลัดคิก
นั่นล่ะมันอยู่หัวแดงๆมันนั่นล่ะจึงครึ่งประมาณ
หัวแดงๆโอ้มากเก็บกดได้เก็บกดได้แดงที่อยู่น้ำนี่บ่มีหัวเด้
อันว่าโจไปขี้นะบอก
จะได้นั่งเฝ้าเมื่อวาน 2 ชั่วโมงคุณ
สิลงมาจังไหนมันไปนั่งเฝ้า 2 ชั่วโมงพุ่นน่ะ
มีอยู่
แม่น นั่งเฝ้าเมื่อวาน2ชั่วโมง
มีอยู่ว่านั่น
อันนี้ก็ ยอมรับความจริงแน่
บ่
บ่
เขาก็เฮ็ดดีมานั่นล่ะ
<laughs>
ว่ามือบ้านช่วยกับเขารีสอร์ทอีกแล้ว
นั่นบ่รู้เลยนั่น
ผู้ใดส่วนนี่บ่
พยาบาล
บ่มันพ่น
ส่วนคนส่วนนะ
มันพ่น
เดี๋ยวสรุปไปส่วน
เพิ่นเป็นคนส่วน
มันพ่น
เพิ่นเป็นคนส่วน
เอาเดี๋ยว
พ่น มันพ่น
ลานะว่าเต็มใจเป็นจักเม็ดหักแต่ว่าหลอกก็บอกกลับ
เอา สรุปเราไปมันบ่ เขาตีทำดากมึงเดี๋ยวเมื่อคืนนี่
บ่เต็มใจแต่ว่าเปิดรีสอร์ท
เดี๋ยว
แต่ว่าเปิดรีสอร์ท
โอ
เขาคุยแต่มึงก็พอใจ้แท้
ยเบียกบการงานบ่สั่ง
บ่เต็มใจแต่ว่า โทษจองรีสอร์ทเด่นบ่เต็มใจ
เบียกบการงานบ่สั่ง เซิงแต่กัน
โอ๊ยบ่
ย่านถ้าเขามารับโทรศัพท์ด่าเขาว่าสันจ้าจากความรีสอร์ทว่า
เดี๋ยวพอ
เอออีหลีติญาติบ่ได้นอนรีสอร์ทน่ะ
สัน แม่นญาติบ่ได้นอนรีสอร์ทด่าเขาว่าสันโทรศัพท์ด่าเขาว่าสัน
ปาดเบียร์
หัวเผาเมียไหม
มึงก็เป็นคนจังซี่กูถามมึงแน่
โอ้ ยเนาะ
พยาบาลพยาบาลมาสิล่ะอันตั้งแต่มันกินกูตามานี่ผิวมันใสขึ้นเปล่าซะละ
เดี๋ยว
ว้า
เอื่อยก็สิมาเนาะไปรีสอร์ทแรกเนาะ
เออ
สองรีสอร์ทแล้ว
ความออกปาก
บ่มีไผอยู่แหม
เออเอา
มีแต่รีสอร์ทว่ามีคนเฝ้า
เออ
เออก็เลยอดเลย
โอ
ไปต้อนรีสอร์ทที่สองวัน
เซิง
ก็เลยได้นอนหนีซ้ำมึงซะว่า
นี้
สรุปแล้ว
ไปนอนรีสอร์ทที่สองกับห้องเต็มเลย ไปนอนเลยนั่นแหละ
สรุปแล้วเดี๋ยวนอนรีสอร์ทเบิ่งว่านี่
ผมไม่ได้กลับมา
ไปนอนอยู่
อีหยัง
<laughs> เบ็ดปาก
อิหยังของมันวะ
อีหยัง
แม่นหมู่บ้านบ่วะ
เออหมู่บ้านนี่ล่ะ
ว่านี่ละ
อยู่กันทะลม
เอาสรุปแล้วเซิร์กันแล้วกันแล้วตัว
ไปพี่หน่อยครับพบกันที่หน้าครับสวัสดีครับ
โอ้ยตายตาย
เอ้ยพอเขากลับไปฟังพรแล้ว
บ่ดอกมันเป็นยีนเอที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม
พักผ่อนน่ะพักอยู่ไสก็ได้ มันต้องมีจุดประสงค์แหละมึงน่ะ
เฮ้ยพอใจหลายอีห่า
โอ้ยจะเป็นพ่อใจลายเนาะ
ปลัดคิกเขาต่ำเพิ่นว่าซั่นเด้อเนาะ
มันมักมันได้อยู่ได้กินยันบุญบังไฟนี่
พ่อก็
เออ
ล่ะ
ว่าคือแต่ปลา
เนาะ
เขากันเลยเออนี่ล่ะมันก็ได้เห็นของ
บอกแล้ว บอกแล้ว
ใหญ่ๆน้ำบุญบังไฟนี่ล่ะ
เป็นหยังมันจะไปโอนเอียกับปลัดคิกหัวพ่อยแดงๆนั่น
มันได้อยู่ได้กินยันบุญบังไฟ เบียร์
เออไปนั่งไปนั่ง
คืด แล้วก็คืดแล้วก็คืดด้วยเนาะเออ
เออเนาะ แมนอยู่ซะพ่อเดี๋ยวไปนอนรีสอร์ทเนาะโอ้
แล้วก็จะคืดด้วยเนาะ
หลาเก็บไปฝันเปียกตื่น
โอ้
ฝันเปีย
มาเงียบใส่ที่นอน
ยฟันเปียก
กลาก ความฝันกับผู้ชายฝันเปียกนั่น
ไปรับบ่ได้แล้วตามคุณนั้นรับบ่ได้แล้วบัดนี้
เอ้า
เดี๋ยว
เปียกฟ้า
กูบอกแล้วมันโดนอัวแต่กับปลัดคิกเก็บไปรอดฟันเปียกพะนะแม่ อีหลีบ่เบีย
โอ
เอ้า
มึงก็เป็นคนจัง
้ยเนาะ
ก็ตื่นขึ้นมามันก็เปียกอีหลีนะพ่อ
ซี่ เดี๋ยวเปียกเหี่ยวเปียกหยัง
เปียกเหี่ยว มันเปียก
โอ้กูเมื่อยเลย
สรุปแล้วเหี่ยวใส่บอลอีกแล้ว
เหี่ยว เปลี่ยน
โอ
เมื่อวานนี่ก็
้
เขาพาหัวลานเหี่ยวใส่เขาไม่ตั้งใจว่า
หัว
ไอ้วันดีมาหมด
มึงบอกกันมึงไปหัว
หนูหัวรอร้านมันเหี่ยวหยอดไม่นางไก่วันดีวันดีเราปฏิเสธ ปฏิเสธได้นี่
ไปแล้วขึ้นรถแล้ว
ว่านางไก่ก็บอกว่าบ่ยับนี้เขาได้เต้น
ไปกับพี่น้องกันแล้วเจอกันคลิปต่อไป
เดี๋ยว
น้ำเขาเฉยเมื่อวานนี่
สิฝ่าไปใช้ฝ่าไปหาแม่มึงยังคักแน่แท้
เออถือจ้าซ้ำมานี่เอา
กระทายไปน้ำหมูน้ำพวกที่เป็นหยัง
เอา เอา
กับมันจะ10 นาทีแล้วคลิปนี้นะ
เออทายถือว่าเป็นกำไรให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
เออ เออ
เจ้าย่านข่อยลงก่อนเจ้า
บ่ได้ย้าน
ถ้าลงพร้อมหมูมึงก็ทางได้ปักโฆษณาหลาย
เออ
เออ
มึงจะให้ได้โฆษณาหลายเขา
เออ
เออ
เดือเขาทายครึ่งชั่วโมง
นั่นเห็นบ่เพิ่นให้
ครบแปดแล้วก็สิไปโลด
เห็นบ่น่ะ
ให้กำไรท่านผู้ชมแน่
พี่เลี้ยวเครื่องนั้นมาสลับมา
โอ้ย โพดโพอีหลีเนาะ
เออ
ให้
แต่สำหรับคลิปนี้10 นาทีพอดีค่ะขอบคุณค่ะ
เออ10 เขาถ่าย12พุ่นภาคมึง
มีภาคหนึ่งภาค
ถือดา
แม่น
สอง
เออ
บ่เนาะ
เจ็ดเป็นภาค
เอาไปนอนรีสอร์ทดีกว่ามื้อนี้เดชอุดมแห่งหลายเด้
บ่ บ่อยู่นอนนาน
โอ้เด้ ฟันเปียกแล้ว
โอ้ยจะมาฟันเปียกแล้วก็แล้วโถ่ย
เดี๋ยวว่าฟันเปียกถอนเหี่ยวใส่เหี่ยวใส่เหี่ยวใส่ที่นอนก็ว่าเจ้าของฟันเปียกว่าให้ดูดีแหม
โอ้เนาะ
เดี๋ยวคนสิหูพอตัวยังสิที่นอนอยากไอ้เขา
ยอมยอมยอมกู
มื้อนี้เดินทาง
สิเก็บ
เฮ้ยเขารอคนเดียวเนี่ย
โอ้
ใช่แล้วเนี่ย
ย
ทำไมมันควงอย่างนี้รู้อย่างนี้กันล้อออกแล้วเนี่ย
เออ โอ้ ตั้งแต่มันเป็นมา
ตั้งแต่มีรถใหม่ป้ายแดงนี่โอ้โห
ไอ้ ไอ้เชียร์ค่อยหลานเนี่ยเป็นมาหลาอ้อมบักคัดคิกน่ะไอ้เมื่อวานน่ะ
โอ้บักค้างคิก
นั่น
เขาบอกเป็นปลัดคิกบอกเพื่อนบักค้างคิกวะ
ไอ้ เชียร์ค่อยหลานเนี่ยว่าบ่แม่นไอ้เชียร์ค่อยหลานก่อน
เดี๋ยว
เออบอกเพิ่นไปเลย
แมน
เออ
เอาค่อยน้องบ่ได้เลยจักเม็ด
โอ้ยสว่าง คนรวยเนาะปาดใส่ขี้กัดแต่
เออ
โอ้ยอดซ้อนเลยว่ะ
ปาดไม่ใช่นางไหม
ไอ้ตบรอแจ็คกี้โอ้
เดี๋ยวบอกไปแล้ว
แต่ไม่ดูแต่ไม่ดู
เดี๋ยวไปแล้ว
มันไม่มีกุญแจมันเป็นกุญแจ
โอ้ยบ่ลืม ผู้ใดมา ฮะ
สัตว์มาหันกับบ้าน
ลืมซื้อ
นอนว่าสั่นเนาะนอนคักนอนแน่เนาะ เปอะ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  กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยังไปขึ้นรถตู้ไปไป อิหยังวะอิหยังวะนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่ก่อนโอ้หนุ่มมัน
นุ่มมันจะ
อืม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  อืมอืมอืม อืม ไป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  ไป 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 เร็วเร็วเร็วขึ้นรถขึ้นรถ ไปไปไป ไป ไป
ฝุ่นแล้วสวนไปฝุ่น
ไปไปไปมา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  มาเร็ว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  ไปไป ไป ไป ขอบคุณทุกกำลังใจครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ